Mutation Mutation คืออะไร Mutation คือการกลายพันธุ์ เอ่อ ไม่ใช่การกลายร่างหรือว่ามีพลังวิเศษอะไรนะคะ การกลายพันธุ์คือการที่สารพันธุกรรมของเราเกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้ลักษณะที่แสดงออกเปลี่ยนแปลงไปด้วย และยังสามารถถ่ายทอดลักษณะไปสู่รุ่นต่อๆไปได้ สามารถเกิดได้ตามธรรมชาติหรือการชักนำโดยมนุษย์ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ เกิดจากสารเคมีที่มีชื่อว่ามิวเทแกนไปกระตุ้นทำให้เกิดการกลายพันธุ์ โดยแบ่งออกเป็นสองระดับ หนึ่ง ระดับยีน ตำแหน่งของเบสเปลี่ยนไปทำให้รหัสพันธุกรรมเปลี่ยนไปด้วย ทำให้ไม่มีการสร้างโปรตีน เช่น โรคผิวเผือกที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเม็ดสีได้ สอง ระดับโครโมโซม มีส่วนใดส่วนหนึ่งของโครโมโซมหายไป ยีนก็หายไปด้วย ทำให้ลักษณะที่แสดงออกบางส่วนก็หายไปด้วย เช่น Cat Cry ที่มีเสียงร้องแหลมคล้ายกับแมว เพราะโครโมโซมคู่ที่ห้าหายไปเส้นหนึ่ง หรือการเพิ่มมาของจำนวนโครโมโซม ทำให้มีโครโมโซมส่วนเกินมาอย่างไม่จำเป็น เช่น ดาวน์ซินโดรม ที่โครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ดเกินมาหนึ่งแท่ง ทำให้ร่างกายไม่สมบูรณ์ พอฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วก็อาจจะคิดว่าการกลายพันธุ์เนี่ยไม่เห็นมีอะไรดีเลย แต่จริงๆแล้วการกลายพันธุ์ก็เป็นระบบสุ่มอย่างหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะได้ผลดีหรือว่าผลเสียก็ได้ แล้วข้อดีของมันคืออะไรล่ะ ประโยชน์ของการกลายพันธุ์ก็อย่างเช่นพวกการเกษตรที่สามารถนำไปดัดแปลงพันธุ์พืชให้มีผลผลิตตามที่ต้องการได้อย่างเช่น การทำให้ลูกใหญ่ขึ้นหรือว่าทำให้ไร้เมล็ด สรุปแล้วการกลายพันธุ์ก็คือการที่สารพันธุกรรมบางส่วนเปลี่ยนไปทำให้ลักษณะที่แสดงออกเปลี่ยนไปด้วย อาจเป็นทั้งผลดีหรือผลเสียก็ได้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ จัดทำโดย นางสาวนวกาญจนาชาวสวนแก้ว เลขที่ ยี่สิบสี่ ม สี่หนึ่งศูนย์ ขอบคุณที่รับชมค่ะ